ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่จังหวัดมหาสารคามครับ ไป
สารคามน้ำบ่ต้อง
สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดมหาสารคามนะครับเรียกได้ว่าใครมามหาสารคามต้องมาที่นี่ครับ และนี่คือแก่งเลิงจาน คนสารคามเขาพักผ่อนกัน
ก็ว่าไม่น่าใช่นะ
ผมว่ามันแปลก
ฉันก็มาตามแมปทุกอย่าง
ๆไปพี่ปัน
มันห้าสิบเมตรแล้วเหรอ
ห้าสิบเมตรเมื่อกี้
ฉันว่าต้องมีคนหลงแบบฉันบ้างอะ
สวัสดีครับพี่ พี่ครับ อันนี้คือแก่งเลิงจานป่ะพี่
มองเห็นบ่ค่ะมองเขาปั่นจักรยาน
อ๋อ
ผมมัน
อีกนิดเดียวเท่านั้นอืมนิดเดียวแหละ เออ เขาเที่ยวกันตรงไหนอะพี่
เมื่อแผนที่ช่วยไม่ได้ต้องถามและเอาละลุย
ลองดูตรงบ้านคนตรงนั้น
เขามาเที่ยวทำอะไรกันที่ดอกบัว
มีคนวิ่งไปวิ่งมา มีดอกบัว แล้วเราจะเที่ยวอะไร
นี่เหรอแก่งวังจาน
โทษนะครับ แก่งแก่งวังจานอยู่ตรงไหนครับ
ตรงไปเลยค่ะ ตามเส้นทางนี้ไปเลย
อ๋อตามทางนี้ไปเลยใช่ไหม ครับปั่นดีๆนะครับ อ๋อวัยรุ่นที่อื่นนี่เขาเที่ยวผับเที่ยวบาร์วัยรุ่นที่นี่ปั่นจักรยานเป็นหมู่คณะ
ฉันว่าสารคามก็เป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่ slow life นะอุ้ยวัยรุ่นที่นี่เนี่ยเขามีความสุขกับบริเวณตรงนี้ ฉันเองก็เริ่มเข้าใจแล้วว่า ถ้าเป็นฉันฉันก็คงมานั่งเล่นแถวเนี้ย
อันนี้คือแก่งเลิงจานนะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยว แล้วก็เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของคนสารคามนะครับ ก็จะเป็นผมว่าเป็นมุมชิลเอาที่ดีนะ อากาศเย็นแล้วก็เราจะเห็นแบบคนมาถ่ายรูปนู่นนี่นั่นนะครับเนี่ยมีคนชิลๆเตรียมเก้าอี้ปิกนิกมาสายแคมปิ้งผมว่าน่าสนใจ ตอนแรกเราหลงทางไปคิดว่าไม่มีอะไร ตรงนี้ดีมากเลย
คนที่นี่นี่อัธยาศัยดีนะต้อนรับขับสู้อุ้ยมีมารยาท
สวัสดีครับ
บัว มึงลงจักรยานนะมึงลงมาเลย
เล่นแล้ว สุกสุกแล้วบอกครับ สิบบาทสิบบาทบอก ครับ จีข้าวจีเนี่ยก็คือเป็นข้าวเหนียวนะครับข้าวเหนียวปั้นเป็นก้อนแล้วก็ชุบกับไข่มีโรยเกลือนะครับ แล้วก็เอาไปย่าง
ฉันว่าไม่ได้มีแค่วัยรุ่นนะนะอุ้ยมีเป็นครอบครัวมาก็เยอะแยะไปหมดเลย
มือมือนั่นไป มิตรภาพเขาบอกว่าให้มาลำซีเขาบอกถึง
ลำซีหนึ่งลำซีหนึ่ง
จักรยานให้เช่า
ฉันว่าน่าสนใจ
สามคน
เราไปเราไปกันว่าสามคน
พี่มีจักรยานที่แบบปั่นได้พร้อมกันสิบคนไหมครับ มีแค่นี้เนาะ
วัยรุ่นที่นี่นี่อุ้ยทักทาย
แล้วใครเขาแชร์น่ะ
น้องสาวหนูค่ะ
น้องสาวหนูเหรอ
ใช่ค่ะ
สวยป่ะ
สวยมาก
มาดูด้วย
มี
น้องแท้ๆเลยหรือเปล่า
น้อง แบบน้องรู้จัก
คนอย่างนี้ไม่น่ามีที่ยืนในสังคมเลย ฉันชอบที่นี่มากแบบอยากจะมาอีกเลยไปถามพี่เขาเนี่ย
ห้าโมงหกโมงเขามาดูพระอาทิตย์ตกกันครับผม
อ๋อ อ๋อที่เขานั่งตรงเนี้ยนะเขาไม่ได้ไม่ได้มาหว่านแหใช่ไหม
อืม
ไม่ไม่ อ๋อ เออต้องหาคำตอบนะทำไมสารคามน้ำบ่ต้อง
แต่ก่อนอื่นต้องถามหาร้าน To the Moon ก่อน
น้องครับ รู้จักร้าน To the Moon ไหมครับ ไม่รู้จักเหรอ โอเคครับ รู้จักร้าน To the Moon ไหมครับ อะไรใหม่นะ ตรงมอใหม่เหรอ งั้นแต่ว่าเราปัก location ไปมอใหม่ ไป ขอบคุณครับ ไม่เอาเมื่อกี้ป้ายมหาลัยใช่ไหม
นั่นเลยพี่
เขาอยากกินบุฟเฟ่ คือเป็นจังหวัดที่แบบบุฟเฟ่เยอะมากเลย เอาแบบว่าเอาเจ๋งๆสุดของที่นี่เลย search ให้หน่อยบุฟเฟ่ร้านนี้เหรอ ใช่ไหมปั้น ร้านนี้นะ ร้านนี้ชื่อว่าจักรพรรดินะครับ ก็เป็นบุฟเฟ่ปิ้งย่างทะเล อ่า ก็เดี๋ยวเรามาดูรายอาหารกัน
ร้านชื่อจักรพรรดินะอยู่แถวมอเนี่ยโอ้โหฉันจะบอกว่าลายอาหารเยอะมากไม่ว่าจะเป็นอาหารทะเลหรือว่าแบบอาหารต่างๆเนี่ยอุ้ยคนมานั่งกินกันม่วนซื่นนะเปิดเพลงก็เพราะ และที่สำคัญมีเตาทะเลเผาเตาชาบูและเตาหมูกระทะนี่โอ้โหดูมันกุ้งเยิ้มๆมึงช่วยอดทนก่อนได้ไหมโอ้โห อ่าไปไปแล้วเมื่อฉันกำลังจะขีบเข้าปากก็มีเจ๊คนหนึ่งเดินเข้ามา
ไอ้
หมูกระทะถ้าเป็นสูตร original จะเป็นตัวกลางค่ะ
กลางนะ
ใช่
เจ๊เจ้าของร้านนี่เขาไม่ยอมปล่อยผ่านเลยฉันเร่งรอบนะอิ่มไวกว่าชาวบ้านเขาแล้วก็เริ่มเร่งเพื่อน
โอเคอยากแดกเหล้าแล้ว บ้านอยากแดกเหล้าแล้ว
นี่แหละครับคุณงานคุณตาภาพ ของเยอะขนาดนี้ได้กำไรเหรอ
ได้กำไรเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้เอาจริงไม่ได้
ได้ เอาไม่ได้แล้วขายทำไม
ช่างแสนดีเหลือเกินแม่คุณเอ้ย
อืม
พวกแกรู้ไหมทำไมฉันถึงมาร้านนี้
มีเจ้าของนี่นี่ครับ
อันนี้คือย่างจนแห้งแล้วนะจ๊ะ เมนูใหม่นะคะมีทั้งหมด
นี่ครับโอ้ขยันมากเลยนะฮะ
ใช่ครับเรื่องงานขายไว้ใจสาวสารคามทั้งเก่งทั้งขยันอุ้ยเป็นกำลังใจ
ไลฟ์สดเหรอหรือว่าอัดวิดีโออ่ะ
อัดวิดีโอ
สุดยอดถ้าสู้มาก
เมื่อฉันจะกลับโรงแรมก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
ว่า จี พี เอส จังหวัดนี้มันต้องคิดใหม่แล้วแหละ
เฮ้ยลองลองไปดูดิ
ควรจะต้อง ไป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 
ใช่มั้ง
ไม่ใช่เหรอ สยามนะโอ้โห
อุ้ย ตกไปแล้ว
อย่าให้เกี่ยวแล้วกันตกได้ข้างทางอ่ะแต่ว่าจังหวัดนี้เขา เขา น่าจะไม่ถูกกับ Google Map ว่ะ ก็ถึงโรงแรมละคือกินปิ้งย่างมาขออาบน้ำก่อน
พวกแกว่ามีกุ๊กกูไหม
ไม่ไม่ไม่มี ไม่อ่ะ โรงแรมหรู
ห้องเดียว
แต่แต่เดี๋ยวมาแค่นี้ทำไมต้องเปิดสี่ห้องอะเออ
มี กุ๊กกูไหมครับ ไม่มีกุ๊กกูเนาะ โอเค ไม่มีบางที่เขาบอกนะก็แล้วแต่ดวงค่ะ
จริงเหรอแสดงว่า
เออ นี่ไง To the Moon
ใช่ฉันจะไปดูคอนเสิร์ตที่ทูเดอะมูนฉันว่าน่าจะเป็นโรงแรมต้นๆระดับจังหวัดเลยนะ
เฮ้ยโอเค
เขาว่าเป็นรูปอะไรอ่ะ
เออว่ะปลาหมึกจริงด้วย
ใช่ ฉันนอนไว วันเนี้ยฉันเพิ่งลงมาจากเครื่อง ฉันเพิ่งถึงไทยแล้วฉันก็มาสารคามต่อ ณวันรุ่งขึ้น
กาโบยบินกาบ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 เรากินข้าวข้าวเที่ยงก่อนนะครับเขาบอกว่าร้านนี้ ตำนาน
นานไม่นานพวกแกลองดูป้ายสิ โอ้โห นี่เขาเรียกว่าแบบ original เลยของก๋วยเตี๋ยวเรือนะ ฉันก็เลยสั่งทั้งหมูทั้งเนื้อแต่ว่าเนื้อเปื่อยหมด ถ้าใครจะมากินเนี่ยฉันแนะนำว่าให้แกมาแบบช่วงสายๆหน่อยอย่ามาเลยเที่ยงเดี๋ยวหมด
หมูตุ๋น อร่อยหมูติดมันนิดๆแล้วก็ติดหนังหน่อยๆที่เราเลาะออกมาจากกระดูกอ่ะ เออคือรสชาติเป็นอย่างนั้นเลยแล้วก็ส่วนน้ำซุปน้ำซุปเป็นไงกี้
อร่อยอร่อย
น้ำซุปอร่อย แล้วก็มีป้าเขาก็ยังอยู่บนเรือสำเภาอยู่ พยายามเรียกให้ลงนะป้าไม่ยอมลง
ใช่
คนอย่างมึงไม่ควรได้กินของดี
โคโคนัทมัทฉะ
ครับผม
ได้
เขาบอกว่าเครื่องดื่มที่สารคามไม่ธรรมดา ทุกร้านเนี่ยได้หมด
มัทฉะเหรอ มะพร้าว ข้างบนเป็นมัทฉะ
อ๋อเขาใช้น้ำแข็งแบบก้อนเดียวเว้ย
ข้างบนแม่งแบบเป็นผงอยู่เลย เฮ้ย ถ้ากินให้ได้รสนะ ยื่นหลอดมากลางๆแก้วนิ้วโป้เยี่ยมจริงๆ
อ๋อ
หลังจากกินข้าวเสร็จนะครับเราต้องกินกาแฟก่อนแล้วก็เขาแนะนำว่าให้มานี่ครับ Defect
ฉันบอกเลยนะร้านนี่รถจอดเพียบเลย
ร้านแบบเข้าใจง่ายเนาะไอที่เป็น signature บ้างครับ
กาแฟที่เป็น signature จะอยู่ด้านล่างทั้งหมดเลยครับ ก็จะเป็นตัวนี้จะเป็น cold brew ครับเป็นกาแฟสกัดเย็นครับกันทรวิชัยเป็นกาแฟส้มครับแต่กาแฟส้มที่ร้านจะมีอยู่สองตัวครับ
เสียงทีนี้ฉันคุยกับเขาไม่รู้เรื่องไอ้กี้ไป
พี่คุยกับเขาสิ
เอาคันสลาวิชัยครับ
ได้ครับ
อ่า กูทำอะไรวะเนี่ย
พี่ครับใส่อะไรในกาแฟให้มันแดกๆไปเถอะครับพี่
ท่านพี่น้องหญิงจะเอาอะไร
เช็คก่อนว่ามีคลื่นไหม
มีคลื่นว่า ไม่น่าจะได้น่าจะเสียตังค์ฟรีถ้าไม่ได้ลาบูบูกลับมาไม่ต้องกลับบ้าน
โอเคตัดภาระไปหนึ่ง และที่นี่อุ๊ยเขามีแบบตู้สติ๊กเกอร์ให้ถ่ายเลยฉันฉันพลาดไม่ได้เออเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่เขามีสนามวิบากให้มอเตอร์คอร์สได้วิ่ง ตัดตัดข้างล่างออกนะตัดข้างล่างออกแล้วซูม
ข้างบนอ่ะเหมือนวังญี่ปุ่น
มีจอ แอล อี ดี วัดป่ามี แอล อี ดี
เรื่องอารามยิ่งกว่าชเวดากองอีกโอ้โหสวยมาก
ทุกคนครับนี่คือเจดีย์ศรีมหาสารคามนะครับคือจะบอกว่าภายในเจดีย์เนี่ยเขาประดิษฐานพระพุทธรูปนะครับทองคำบริสุทธิ์สามองค์แล้วก็ทุกวันสงกรานต์นะครับหรือว่าเทศกาลเนี่ยเขาจะนำพระพุทธรูปออกไปให้ชาวบ้านร่วมสักการะแล้วก็ส่งน้ำนะครับและนี่คือหนึ่งในความ Amazing ครับเด่นมาก
เป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่ขึ้นชื่อเรื่องวัดนะนะ
เขาเข้าวัดเป็นเห็นไหมล่ะเฮ้ยมีช้างด้วยเหรอ
มีครับ
สร้าง อิน อินทัศ อินทัศ ชื่อนายเท่มากของของขลังด้วยเหรอ
ของขลังคือเนี่ยงากระเด็นขนาย สร้อยงาอันนี้คือหยกจากพม่า
แล้วนี่แหละครับ
มันเป็นกระดูกครับพี่
กระดูกของ
กระดูกของช้างช้างที่ล้มไปแล้วเราไปฝัง
อ๋อ
ฝังไว้ใต้ดินอันนี้พันห้าครับ
พันห้าเหรอ ทูจ้าเออ
ไหนแกโชว์งวงแกบ้าง
เสก ปลุกเสกที่ไหนนะที่ได้รู้ประวัติ
เป็นของครูบาหารวัดป่าเชียงสุรินทร์
กระดูกของช้างนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับไป อาสักการะท้าวเวสสุวรรณนะปราสาทที่ถ้ามองไปจะเหมือนกับพระราชวังญี่ปุ่นเลย
มหาสารคามเนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นจังหวัดที่โอ้ยวัดแต่ละวัดเนี่ยนะไม่ธรรมดาโดยเฉพาะวัดป่าที่นี่ฉันบอกเลยว่าความสวยงามเนี่ยระดับต้นๆของประเทศไทย
คือเป็นพื้นไม้นะครับ เดินแล้วนุ่มเท้ามากเลยเด้ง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 
ฉันจะบอกว่าโหรหลายคนหรือว่าพระอาจารย์ชื่อดังเนี่ยเขาแนะนำให้มาไหว้วัดต่างๆในสารคามนะและพระองค์นี้สวยงามจับใจจริงๆ
เทวมนุษย์สา
นี่คือศาลาที่เหมือนกับวังญี่ปุ่น
ในตัวไม้นะครับไม้ตะเคียนทองเนี่ยก็คือนำเข้ามาจากสปป.ลาวมูลค่าเนี่ยอยู่ที่หกสิบห้าล้านบาท
และฉันเจอพ่อหนุ่มคนหนึ่งเขาชอบอวดแฟน
ลูกแฟนนะโชว์ลูกแฟนพี่หน่อย อ่าลูกแฟน นี่อันนี้ลูกแฟนเราเหรอ
ใช่ครับแฟนผมครับพี่ทำงานอยู่ขนส่งมาสิบปีแล้ว
อยู่ในขนส่งมาสิบปีแล้ว
ใช่
รักกันมานานแล้วดิ
รักกันมานานแล้วพี่
และฉันก็อยากอาบน้ำให้เจ้าอินทัศน์นะนะมาลุงอาบให้ลูก
อาบอาบใครก็ได้วะ
แม้แต่ช้างก็ยังไม่ครบ
สุริยัน
อมกิ่งหนุนดวง
อันนี้คืออ๋อเหรอลูกอมกิ่ง หนุนดวง
จีวอนหลวงพ่อด้วย
ได้ขอบคุณครับขอบคุณครับเจดีย์ศรีมหาสารคาม ย้อนเวลาไปเมื่อหลายร้อยปีก่อนครับ
เขาว่าภาคอีสานขึ้นชื่อเรื่องพระธาตุนะ ฉันว่าที่นี่เนี่ยดูศักดิ์สิทธิ์และเข้มขลังมาก ในระหว่างที่ฉันกำลังอยู่ข้างนอกข้างในมีการประกอบพิธีกรรม
กู่มหาธาตุนะครับสร้างขึ้นในพุทธศตวรรษที่ สิบแปด นะครับโดยพระเจ้าชัยวรมันที่ เจ็ด โดยเป็นศิลปะของขอมนั่นเองนะครับ
ใครมาที่นี่อย่าลืมมาสักการะนะครับ ฉันว่าที่นี่ควรค่ายิ่ง และนี่คือตำนานแห่งแดนอีสาน ใช่ ฉันมาแล้ว ทุกคนบอกล่ำลือว่าที่นี่คือเบอร์หนึ่งมา